สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เป็น Ep.2 นะครับ EP ที่แล้วนะครับก็ ทีวีนะครับทีวีเล็ก Family นะครับ Family 7 นิ้วนะครับ7 นิ้วขาวดำนะครับEP ที่แล้วก็ซ่อมนะครับซ่อมไป เส้นเดียวกลางจออย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับหลังจากซ่อมเสร็จแล้วผมก็ได้ทำการ แปลงเป็น AV ด้วยนะครับแล้วก็มี RF เดิมด้วยนะครับ โดยที่ผม มีตัวสวิตช์นะครับสวิตช์กดอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นแบบเดิมสัญญาณแบบเดิมนะครับแบบ Analog RF นะครับ ส่วนตัวนี้หลังจากที่ผมแปลงแล้วนะครับแปลงเป็น AV นะครับ AV ก็สามารถเล่นเกมได้แล้วก็ดู ทีวีดิจิตอลปัจจุบันได้นะครับโดยที่ทีวีตัวนี้มันไม่มีนะครับมันไม่มีให้ต่อ AV นะครับก็ต้องดัดแปลงข้างใน จริงอยู่ครับก็คือเดี๋ยวนี้มันมีขายเป็น ตัวแปลงนะครับตัวแปลงอะแดปเตอร์เป็นกล่องนะครับแต่ว่าสำหรับผมมันไม่สะดวกนะครับผม คิดว่าไม่สะดวกเพราะว่ามันจะต้องเสียบไฟนะครับเสียบไฟแล้วก็ มีต่อแล้วก็ต้องผ่าน RF เหมือนเดิมนะครับแล้วถึงไปค่อยไปเข้าตัวแปลงทีพูดง่ายๆคือต้องผ่าน RF อีกทีหนึ่ง แต่ของผมแปลงเนี่ยคือมันไม่ผ่าน RF แล้วนะครับก็คือหมายถึงแยกเลยนะครับแยก RF Analog กันนะครับแล้วก็ดิจิตอลโดยตรงนะครับก็ทำข้างในนะครับโดยที่ ไม่ต้องมีกล่องแปลงอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ อันนี้เป็นวิธีที่ดีกว่านะครับสัญญาณจะไม่ drop ไปที่ตัว RF เดิมด้วยนะครับแต่สำหรับตัวนี้ผมทำไว้2ระบบนะครับ ก็ถ้าเรามี พวกเครื่องเล่นวิดีโอที่ใช้สัญญาณ RF นะครับหรือว่าเกม Family อะไรพวกนี้ที่ว่า ใช้สัญญาณ RF นะครับเราก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับอันนี้นะครับ ตัวนี้แต่ว่า RF ผมจะไม่ค่อยใช้งานเท่าไหร่เพราะว่ามันมีสัญญาณรบกวนนะครับมันเป็นคลื่นๆอะไรพวกนี้นะครับสู้ AV ไม่ได้อันนี้เป็นสัญญาณ AV นะครับ มันจะนิ่งๆแบบนี้ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับที่ผมทำต่อไว้นะครับ อันนี้นะครับท่านผู้ชมครับที่ผมเพิ่มเติมเข้ามานะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือสวิตช์ที่ทำเพิ่มเข้ามานะครับตัวนี้เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น AV กับ RF นะครับ Analog กับ AV นะครับตัวนี้กดเข้าไปก็คือเป็น AV นะครับ กดออกก็เป็น RF นะครับเป็น Analog แบบเดิมนะครับตัวนี้อันนี้ ผมทำใหม่นะครับทำขึ้นใหม่ของเดิมไม่มีนะครับ ท่านผู้ชมไปดูคลิปเก่านะครับว่าตูดข้างหลังเนี่ยมันสภาพแบบไหนนะครับ ก็ที่ทำก็มีแค่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ2จุดส่วนสัญญาณนะครับเนี่ย ข้างบนนี่ผมต่อเป็นสัญญาณภาพนะครับสัญญาณภาพวิดีโอนะครับส่วนข้างล่างเป็น audio นะครับ audio เนี่ยนะครับสองสาย กรณีเราใช้เป็นสัญญาณดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อเป็นเกมนะครับเกม Family นะครับ Famicom นั่นแหละครับ แล้วก็ลองต่อทีวีนะครับทีวี ดิจิตอลปัจจุบันนะครับ โดยที่เข้าไปในตัวที่ผมทำขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับเนี่ย นะครับเราลองดูนะครับ ลองดูว่ามัน ใช้งานได้ดีไหมนะครับลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ข้างหลังก็ยังเดิมๆนะครับมีแค่ทำตรงจุดนี้จุดนี้กับตัวนี้นะครับสองอันนะครับแปลงเข้าข้างในนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมได้ทำการต่อเชื่อมต่อนะครับเป็น AV นะครับจาก สัญญาณทีวีดิจิตอลนะครับ มาเข้า ทีวีที่ผมดัดแปลงนะครับ DIY ไปนะครับ เป็น AV เข้ามานะครับก็จะต่อแบบนี้นะครับ ข้างบนเป็นวิดีโอนะครับ ข้างล่างเป็นสัญญาณเสียงนะครับ ก็ต่อจากตูดนี่เลยนะครับ กล่องทีวีดิจิตอลนะครับ โดยใช้ เนี่ยนะครับ แผงอากาศ นะครับก็ประมาณนี้นะครับแผงอากาศอันนี้ต่อลองนะครับ เดี๋ยวมาลองดูภาพกันนะครับ
ตรงนี้มันเงินหมุนครับ
ใช้ไปอ่ะจนไม่เคยนับเลยว่ามันจะเหลือจะพอไม่ทันเดี๋ยวมันมาเองอีกนะ
แกจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือวัดที่มีครูบาอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์อยู่ติดน้ำ
บวชที่
วัดติดน้ำเหรอพี่
ติดแม่น้ำเจ้าพระยา แม่นมาก
ตัศนีของเราอยากจะเจอกับอาจารย์
อยู่บริเวณลำ3 ถึง 4
โรส ให้มากับแกซูเลอร์
ขาย แม่ค้าก็
เป็นเพราะข้า ข้ามัวแต่ชักช้า เราเสียเวลากันไปมากแล้ว
อันดับหนึ่งตัวช่วยสำหรับผู้ชายที่อยากกลับมาใช้ชีวิตแมนๆได้เต็มแม็กซ์ ด้วยสารสกัดสำหรับผู้ชายที่ใส่มาแบบจัดเต็มทั้งกระชายดำที่เพิ่มขึ้น2เท่าสูงสุดตามที่อย.
เรามันห่างกัน ย้อนจากที่นาญาติ
7-Eleven ค้ามาให้ลูกค้า
วันนี้เป็นไงมาเล่นเป็นพี่เขา
ตื่นเต้นนะคะ
ตื่นเต้น
คือตอนแรกกลัวแบบกลัวว่าเขาจะจำเราได้ไหมแล้วก็แขกทุกคน
เป๊ปซี่ออริจินอล 245 มิลลิลิตร 1 กระป๋อง แลกซื้อเพียง 9 บาท น้ำดื่มเซเว่นซีเล็ค 600 มิลลิลิตร 1 ขวด แลกซื้อเพียง 3 บาท
ครับท่านผู้ชมครับก็จะเห็นว่าต่อทีวีดิจิตอลนะครับก็จะได้ภาพเป็น AV ประมาณนี้นะครับก็รับชัดเจนดีนะครับอันนี้เป็นขาวดำนะครับของ Family ดัดแปลงนะครับ DIY เป็น AV นะครับให้ ใช้กับ ระบบใหม่นะครับระบบดิจิตอลนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองต่อเกม Family ดูนะครับ Family นะครับ ก็ลองต่อให้ดู ครับท่านผู้ชมครับคราวนี้มาลองต่อเกมดู นะครับเกม Family Computer นะครับ เกมยอดฮิตเลยนะครับยุค 7080 นะครับประมาณนั้นนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ของแท้เดิมเลยนะครับของแท้เดิมเลยจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมดัดแปลงข้างในเป็น AV เรียบร้อยของเดิมมันเป็น RF นะครับ แต่ตอนนี้ผมแปลงเป็น AV แล้วเพื่อจะใช้กับ AV ของทีวีตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาลองดูว่า หลังจากแปลงเป็น AV แล้วนะครับที่ผมเพิ่มมาตรงขั้วตรงนี้นะครับเป็นสัญญาณเสียงนะครับตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับส่วนตัวนี้ของเดิมเป็น RF ผมแปลงเป็น AV แล้วนะครับตัวนี้ที่เนี่ยนะครับมันก็เลยต้องใส่แบบนี้นะครับเนี่ย หลังจากแปลงแล้วเดี๋ยวมาดูนะครับ หลังจากที่ผมแปลงเกมนะครับแล้วก็ต่อเข้าดูนะครับว่าการใช้งานมันจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมลองต่อสายก่อนนะครับ อันนี้เป็นสัญญาณวิดีโอนะครับ แล้วก็ อีกเส้นหนึ่งเป็นสัญญาณเสียงนะครับสัญญาณเสียง เสียบไฟนะครับไฟหม้อแปลงนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ เกม Mario 3 นะครับ อันนี้ Mario 3 เนี่ยนะครับ Super Mario นะครับ อันนี้นะครับท่านผู้ชมเปิดเสียงหน่อย อันนี้นะครับท่านผู้ชมครับเกมเดี๋ยวลองดูสักเกมหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเกม Contra นะครับ Contra ก็เป็นเกมยอดฮิตยอดนิยมเลยนะครับเนี่ยนะครับ Contra นะครับ แต่ถ้าเอเลี่ยนนะครับตัวนี้ นี่นะครับ มันมีสูตรด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยมันมีสูตร บนบนล่างล่างซ้ายขวาซ้ายขวา BA Start เนี่ยนะครับ โอ้ ถ้า มีสูตรของมันนะครับก็จะได้30ตัวเลยนะครับ เนี่ยนะครับ Contra ครับท่านผู้ชมครับก็ประมาณนี้นะครับอันนี้นะครับ หลังจากที่ ซ่อมนะครับซ่อมแล้วก็ แปลงเป็น AV นะครับแล้วก็ ต่อทีวีนะครับทีวีดิจิตอลให้ดูนะครับ หลังจากนั้นก็ เกมนะครับเกม Family นะครับ ในยุคโบราณนะครับ สมัย มาริโอนะครับเกมมาริโอเกมคอนทรานะครับที่ดังๆนะครับ อันนี้ ก็แปลงเกมนี้เป็น AV เพื่อมาใช้ AV กับทีวีตัวนี้สรุปแล้วคือแปลงทั้งคู่ครับ แปลงทั้งตัวเกมแปลงทั้งทีวีนะครับมาใช้ได้นะครับเอามาให้ใช้ได้ด้วยกันนะครับอันนี้ก็คือกรณีเป็นขาวดำนะครับ ก็ ทีวีสีก็มีนะครับไว้ว่างๆผมก็จะทำคลิปให้ดูนะครับทีวีสีว่า ทีวีสีเล็กๆเนี่ยนะครับ ว่าดูแล้วความชัดแล้วก็สีสวยไหมเล่นอะไรเนี่ยนะครับ ก็จะค่อยมารีวิวทีนะครับ ไอ้พวกเล็กๆพวกนี้นะครับ ก็อันนี้นะครับ ก็เป็น Ep.2 นะครับสำหรับ ตัวทีวีตัวนี้นะครับเพราะว่ามัน ไปต่อได้เยอะเลยนะครับสำหรับทีวีตัวนี้มันเอาหลังจากที่แปลงเป็น AV แล้วนะครับมันก็สามารถ ดัดแปลงมาใช้ได้หลากหลายจริงๆมันใช้ เครื่องเล่นวิดีโอได้ด้วยนะครับแต่ ผมต่อครั้งที่แล้วเป็น RF นะครับ ครั้งนี้ผมไม่ได้ต่อให้เดี๋ยว ไว้ผมรอรีวิวอีกทีนะครับพวกเครื่องเล่นวิดีโอนะครับผมมีอยู่นะครับมีอยู่ที่ว่า มันจะมี แบบดีเลยนะครับเป็นเครื่องเล่น VCD ได้ วิดีโอได้อะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มารีวิวแค่นี้นะครับว่าทีวีโบราณนะครับเล็กๆแบบนี้ ที่มันไม่มี AV นะครับเราก็มาแปลงนะครับโดยที่ไม่ใช้ตัวแปลงนะครับก็มันก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับเราก็ ทำขึ้นมานะครับทำขึ้นมาใหม่นะครับ ก็เห็นแล้วว่ามันใช้ได้ดีนะครับใช้ได้ดีมากนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับช่อง taladnatvintage นะครับก็ขอจบการรีวิวนะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้หากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ